โอ้โห คุณผู้ชมครับ น้องเมรัชนกอินทนนท์ครับ สุดยอดครับ เอาชนะไถ้ซื่อหยิงเข้าสู่รอบ 8 ครับ ใครชอบกดไลค์ใช่กด1เข้ามารัวๆครับ มาร่วมยินดีกับชัยชนะนัดนี้ของเธอ แล้วก็ร่วมชาบูกับผลงานของทัพนักกีฬาแบดมินตันไทยของเรากันหน่อยครับก็เรียกได้ว่าพูดได้เลยคำเดียวครับว่านี่คือเกมล้มยักษ์ของจริงสำหรับทัพนักกีฬาไทยของเราครับโดยเฉพาะในการแข่งขันแบดมินตันหญิงเดี่ยวโอลิมปิก 2024 รอบแรกนัดสุดท้ายกลุ่ม E ครับ ก่อนเกมการแข่งขันแชร์สักนิดนึงครับว่าน้องเมย์ของเราในการแข่งขันครั้งนี้ไม่ได้เป็นมือวางนะครับทำให้ต้องมาอยู่ในกลุ่มโหดๆท่ามกลางมือวางที่ล้อมกันเต็มไปหมดเลยแล้วเธอเนี่ยมาอยู่กลุ่มเดียวกับเพื่อนอย่างไถ้ซื่อหยิงครับนักแบดมินตันจากไต้หวันซึ่งเป็นอดีตมือหนึ่งของโลกณปัจจุบันก็ยังเป็นมือวางอันดับที่3ของรายการอยู่นะครับซึ่งแน่นอนนะครับทั้งคู่เนี่ยโหเจอกันมาแบบนับไม่ถ้วนแล้วนะครับโดยเฉพาะในโอลิมปิก 2020 เนี่ยเคยเจอกันในรอบ8ครั้งนั้นเนี่ยเป็นไถ้ซื่อหยิงที่เอาชนะไปได้เมื่อ3ปีที่แล้วนะครับดังนั้นหลายคนก็คิดในใจว่าโอ้โหเกมนี้มันสำคัญนะคือมันเกมเพื่อรักหักเหลี่ยมโหดจริงๆแล้วก็ถ้าเมย์จะชนะไถ้ซื่อหยิงชั่วโมงนี้จะ ต้อง top form แบบสุดๆแบบโหต้องเล่นดีมากเล่นละเอียดเล่นแบบสามารถกดคู่แข่งได้ แล้วเกมนี้ครับ เหลือจะเชื่อครับน้องเมย์ของเราครับโอ้โห เมย์ไหนไฟแรงเฟอร์จริงๆครับร่างทองฝังเพชรมากๆครับฟอร์มดีสุดๆเรียกว่าพอได้ช่วงเวลาในการทำแต้มหนีเจ๊ต่ายหรือไถ้ซื่อหยิงได้เนี่ยหนียาวๆครับมีระยะห่างในเซตแรกเนี่ยมากสุดถึง7แต้มแม้ว่าไถ้ซื่อหยิงจะพยายามบดบี้ไล่มาในช่วงโค้งสุดท้ายแต่ว่าน้องเมย์ครับยังอาศัยประสบการณ์ ในการรักษาสกอร์แล้วก็ปิดเซตแรกไปได้อย่างสวยงามครับ 21-17 ครับ ซึ่งในช่วงพักครึ่งน่าสนใจครับเพราะว่ากล้องเนี่ยจับไปดูที่ไถ้ซื่อหยิงครับเธอเนี่ยเรียกทีมแพทย์มาดูอาการเจ็บนะครับบริเวณข้อศอกจากจังหวะตอนที่เล่นกับน้องเมย์นะครับซึ่งหลายคนก็คิดแล้วว่าเฮ้ยถ้าเป็นแบบนี้โมเมนตัมอาจจะมาอยู่ที่เมรัชนกหรือไม่ซึ่งในเซตที่2เนี่ยลูกแรกไถ้ซื่อหยิงได้ผมคิดในใจโอ้โห หนักแน่อาจจะต้องสู้กันถึงหนังชีวิต3เซตแน่แต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นครับคุณผู้ชมเพราะเกมที่2เนี่ยรัชนกดีกว่าเดิมครับเรียกว่าเดินหน้าตบทำแต้มใส่ไถ้ซื่อหยิงแบบไม่ยั้งครับมีระยะห่างบางช่วงเป็น10แต้มเลยทีเดียวนะจนกลายเป็นว่าเซตที่2ครับรัชนกอินทนนท์ครับสุดยอดจริงๆครับเอาชนะทางด้านของเจ๊ต่ายไปครับ 21-15 ปิด 2 เซตแบบเซอร์ไพรส์ครับแล้วกลายเป็นว่าจากนักกีฬาที่ไม่ใช่มือวางนะวันนี้หลุดมาอยู่ top 20 แต่เมย์ก็ ยังคือเมย์คือเวลาที่เธอเล่นแบบไร้ซึ่งความกดดันไม่ได้เป็นมือวางไม่มีใครสนใจไม่มีใครกดดันเธอทำได้ดีมากครับและสามารถทะลุเข้าสู่รอบ 8 คนสุดท้ายได้แบบสุดๆครับจากผลงานชนะ 2 นัดรวดนะครับไถ้ซื่อหยิงตกรอบไปโดยเมย์ครับเข้าไปยืนรอในรอบ 8 ครับงานนี้ผมบอกได้คำเดียวครับโคตรเดือดโคตรมันโดยจะไปรอพบผู้ชนะระหว่างนักกีฬาจากเกาหลีใต้อย่างคิมกาอึนและก็จอร์เจียเลียมาริสกา ตุนจุงนะครับของอินโดนีเซีย ซึ่งถ้าวิเคราะห์นะตรงนี้นะคุณผู้ชมผมพูดได้เลยนะฟอร์มของน้องเมย์ติดไฟขนาดนี้นะครับแล้วก็มีความมั่นอกมั่นใจคือถ้าเราติดตามดูจริงๆเนี่ยสีหน้าของเธอไม่มีความตึงเครียดเลยเธอสนุกกับเกมแล้วก็มีความมุ่งมั่นมากๆนะแล้วส่วนหนึ่งผมต้องขอกราบนะครับผลงานของทัพนักกีฬาแบดมินตันไทยด้วยครับเรียกว่าเดินหน้าผ่านเข้ารอบ 8 กันแบบฉลุยทุกคนเลยนะครับเมซ้ายเนี่ยนะครับตอนนี้เล่นรอบ 16 นะจะไปเจอกับอากาเนะยามากุชินะครับส่วนเมย์เข้ารอบ 8 ในประเภทหญิงเดี่ยวนะครับคุณผู้ชมซึ่งโหมากัน 2 คนเลยนะได้ลุ้นได้เดือดแบบมันๆแน่เท่านั้นไม่พอครับคุณผู้ชมต้องพูดกันแบบตรงไปตรงมานะว่านอกเหนือจากหญิงเดี่ยวแล้วเนี่ยชายเดี่ยววิวกุลวุฒิวิทิสารก็สุดยอดนะครับเข้ารอบไปได้แบบสบายๆเหมือนกันและเท่านั้นไม่พอครับในประเภทชายคู่นะครับสุภัคจอมเกาะนะครับกับทางสกายก็เข้ารอบได้เช่นกันนะครับคู่ผสมบาสกับปอป้อเดี่ยวลุ้นต้องยอมรับต้องบูชาแล้วก็ต้องซูฮกเลยว่า ทัพนักกีฬาแบดมินตันไทยเนี่ยถือว่าช่วย ประวิงและก็ดามใจของแฟน กีฬาไทยในโอลิมปิกมากๆเลยครับว่าสามารถเก็บชัยชนะในรอบแบ่งกลุ่มได้แบบรัวๆคือได้สัมผัสชัยชนะแต่ละเกมเนี่ยมันก็มีคุณค่าแบบสุดๆเลยนะแต่ว่างานนี้เนี่ยทัพนักกีฬาไทยของเราทำได้อย่างยอดเยี่ยมจริงครับขอซูฮกและขอคารวะเลยครับผมเปิดพื้นที่นี้ให้กับทุกท่านนะครับได้พูดถึงน้องเมย์แบบจัดเต็มครับให้กำลังใจส่งกำลังใจถึงเธอนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ